ประชัน ไอ้ยะไอ้ยา ทุกคนผมจะมาสอนทำบั๊กนะคะก็คือเราต้องขึ้นไปตรงนู้นนะครับกดใช้ airboard แล้วก็พุ่งขึ้นไปแล้วก็กระโดดลงมานะครับ การขึ้นไม่ได้ต้องไปอีกฝั่งหนึ่งเพื่อน ไอ้อีกฝั่งหนึ่งไม่ใช่อีกแท่นหนึ่ง ทางเดิมอะทางที่มาเดดีเดดีเดดีดีเดดีเดดีเดดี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  อะไรล่ะหลายคนอาจบอกเฮ้ยลองทำแล้วลอง แบบหลายคนอาจอาจบอกว่าลองทำแล้วไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้นะไม่ได้นะหลายคนอาจบอกลองทำแล้วไม่ได้นะจ๊ะ เออมาผมจะมาสอนอย่างละเอียดคือถ้าจะขึ้นเนี่ยคือมันต้องขึ้นอย่างนี้ อะ อะกดกดใช้บอร์ดอะนี่เป็นการเร่งตัว คือถ้ามันเป็นอย่างเงี้ยแปลว่า เออ แต่ว่าเราเนี่ย ไม่ ตุกเคยตุกเคยขึ้นก่อนก่อนเองไง ก็เลยมาสอนเองเนี่ยเออ อะ นี่นะนี่ นี่อะดูดูเพื่อนผมนะดูเพื่อนผมนะ บางทีสั่งบางทีโลกกลมมันก็สังสังคมไม่ก็เหลี่ยมตามนะเพราะว่าโลกมันกลมสังคมมันเหลี่ยม โลกมันกลมสังคมมันเหลี่ยม โลกมันเหลี่ยมสังคมมันกลมอะ เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ใช่ เรียน ถ้า จากคลิปที่แล้วจากคลิปอันนี้ก็เป็นคนเดียวกันกับ คลิปล่าสุดนะที่ผมลงไปนะฮะเออเนี่ยถ้าวิ่งอย่างเงี้ยมันจะร่วงนะจ๊ะ เออ ถ้าเรานั่งยองก็ต่อยอย่างเงี้ยมันจะไม่ร่วง คือมันจะไม่ร่วงนะคะถ้านั่งยองปึ๊บ อ่า อ่าตรงนี้ นี่ทุกคนทำได้แล้วเอ้ยมามามาเออตรงนั้นมามาได้มาได้ บัมน้ำ เอ้ย ไปไหม เกือบ เกือบแล้วสั้น เกือบแล้ว คืออันนี้ก็น่าจะใช้เวลา ใครจะเข้าคลิปนี้ก็ไปเข้ากันได้นะจ๊ะก็มีเพื่อนผมอยู่นะเพื่อนผมก็มีอยู่ท่าเดียวผมก็มีสองท่าแล้วคือแบบคนละท่าด้วยนะไม่ซ้ำกันด้วยเออดีนะจ๊ะ เฮ้ย ไอ้ฟางลองกดเข้าเรื่อง แล้วกดเข้าร่วมลองกดเข้าร่วมลองกดเข้าร่วมลองร่วม ลองกดเข้าร่วม เอออยู่วันนี้ไม่ยิงใครไม่ได้นะ เออบอกไว้ก่อนเผื่อใครจะมาหาบั๊กทำที่จะยิงคนอ่ะ อันนี้เป็นแบบเหมือนกรรมการนะจ๊ะ เออ ไม่จะเนี่ยคือคือผมไม่แนะนำสองฝั่งนี้นะเนี่ย ที่ผมปล่อยนะคือแนะนำให้เป็นฝั่งนู้นนะมันจะขึ้นง่ายนะจ๊ะ ไป ไปเยอะๆเออ เออไปวันนี้เจอกันที่โรงเรียน